สวัสดีค่ะ พักชมการรายงานสถานการณ์ข่าวประจำวันกับทางสถานีโทรทัศน์เคเบิลทีวี HCTV กันสักครู่หนึ่งนะคะ หลากหลายประเด็นข่าวเช่นเคยค่ะ ที่ฝ่ายข่าว HCTV เกาะติดสถานการณ์ต่างๆนำมารายงานให้กับคุณผู้ชมได้รับชมกันนะคะ วันนี้เราเริ่มต้นกันที่จังหวัดราชบุรีค่ะ ได้จัดทำพิธีทำบุญตักบาตรพระสงฆ์ถวายเป็นพระราชกุศลพระราชินีค่ะ เมื่อเวลา เจ็ดนาฬิกาของวันที่ สิบสอง สิงหาคมที่ผ่านมานะคะที่บริเวณริมเขื่อนรัฐประชาพัฒนา นายชวนชื่นบุญญานุสาสน์ผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรี เป็นประธานในพิธีทำบุญตักบาตรพระสงฆ์จำนวน แปดสิบสอง รูป เนื่องในวโรกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ทรงเจริญพระชนมพรรษา แปดสิบเอ็ด พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โดยมีข้าราชการประชาชนทุกหมู่เหล่าต่างสวมชุดสีฟ้าและชุดไทยร่วมในพิธีกันเป็นจำนวนมาก นอกจากนี้นะคะยังได้ร่วมกันปล่อยพันธุ์ปลาตะเพียนกว่า หนึ่งแสน ตัว ลงสู่แม่น้ำแม่กลอง เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลด้วยค่ะ
สำคัญจะทำบาปโดยมันค้างอยู่ในหนอง
ต่อจากนั้นนะคะพสกนิกรในจังหวัดราชบุรีค่ะ ก็ได้ร่วมพิธีจุดเทียนชัยถวายพระพร สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถด้วยค่ะ เมื่อวันที่ สิบสอง สิงหาคมนะคะ เวลา สิบเก้า นาฬิกาค่ะ นายชวนชื่นบุญญานุสาสน์ผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรี เป็นประธานในพิธีถวายเครื่องราชสักการะ จุดเทียนชัยถวายพระพรชัยมงคล และถวายราชสดุดีเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในวโรกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ทรงเจริญพระชนมพรรษาครบ แปดสิบเอ็ด พรรษา วันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ณ โรงยิมเนเซียมจังหวัดราชบุรี โดยมีข้าราชการระดับสูง พ่อค้า นักเรียนนักศึกษาประชาชนทุกหมู่เหล่า ร่วมจุดเทียนชัยถวายพระพรกันอย่างพร้อมเพรียง โดยผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีนะคะ ได้กล่าวถวายราชสดุดีเฉลิมพระเกียรติ กล่าวนำถวายพระพรชัยมงคล หน้าพระฉายาลักษณ์ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ที่ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณต่อปวงชนชาวไทยเป็นล้นพ้น พร้อมกันนี้นะคะ ผู้ที่ร่วมพิธีได้ร่วมกันร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี และเพลงสดุดีมหาราชา อย่างพร้อมเพรียงกันในโอกาสนี้ด้วยค่ะ
นานับประการผู้ยากไร้ ให้สามารถพึ่งพาตนเองในด้านต่างๆได้อย่างร่มเย็นตลอดจนความเจริญก้าวหน้าแก่ประเทศชาติและประชาชนตลอดณที่นี้ ถวายพระ มิ่งขวัญ แก่ประสบนิกรชาวไทย
ไปต่อกันที่พิธีมอบเกียรติบัตรแม่ดีเด่นระดับจังหวัดของกองทุนแม่ของแผ่นดินค่ะ ที่ชุมชนวัดศรีสุริยวงศ์นะคะนายณพินทร์ศรีสันพางสสระบบบัญชีรายชื่อจังหวัดราชบุรีค่ะนางวีนาศรีสันพางนายกสโมสรซอนต้าราชบุรีนายพิชัยนันทชยพรอดีตนายกเทศมนตรีเมืองราชบุรีร่วมกันมอบประกาศเกียรติบัตรให้กับแม่ดีเด่นระดับจังหวัดของกองทุนแม่ของแผ่นดินสืบเนื่องจากวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เป็นวันแม่แห่งชาติทางชุมชนวัดศรีสุริยวงศารามเทศบาลเมืองราชบุรีร่วมกับกองทุนแม่ของแผ่นดินจังหวัดราชบุรีได้จัดงานเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถขึ้นและทางคณะกรรมการศูนย์อำนวยการพลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติดจังหวัดราชบุรีและนายชวนชื่นบุญญานุศาสตร์ผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีได้พิจารณามอบเกียรติบัตรแก่แม่ดีเด่นระดับจังหวัดให้แก่สมาชิกกองทุนแม่ของแผ่นดินชุมชนวัดศรีสุริยวงศารามเทศบาลเมืองราชบุรีเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจแด่แม่ผู้มีแด่แม่ผู้มีความเสียสละและดูแลครอบครัวไม่ให้ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดและจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ประจำปีและแม่ดีเด่นเป็นผู้ให้การสนับสนุนช่วยเหลือกิจกรรมกองทุนแม่ของแผ่นดินจังหวัดราชบุรีประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ในโอกาสนี้ด้วยค่ะ
ครับ ลำดับต่อไปนะครับ ลำดับต่อไปนะครับนางนายนาฟ้าปืนครับ นางกิตติบุตร
สุริยวงศ์ของเทศบาลเมือง ในวันนี้นะครับ ซึ่งถือได้ว่าเป็นนี้ก็ได้รับการคัดเลือกคุณแม่ซึ่งเป็นตัวอย่างที่ดีแก่สังคมนะครับ
จังหวัดราชบุรีนะคะได้จัดโครงการน้ำพระทัยพระราชทานสู่ภูมิภาค เจ็ดสิบหก จังหวัดเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลค่ะ เมื่อวันที่ สิบสอง สิงหาคมนะคะแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดราชบุรีกับจังหวัดราชบุรีค่ะได้จัดโครงการน้ำพระทัยพระราชทานสู่ภูมิภาค เจ็ดสิบหก จังหวัดเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในโอกาสครบรอบ สิบห้า ปีโครงการน้ำพระทัยพระราชทานในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบหก โดยจัดเลี้ยงอาหารกลางวันพระราชทานแก่ผู้ต้องขังหญิงในเรือนจำกลางราชบุรีเพื่อน้อมเกล้าถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถโดยมีนายชวนชื่นบุญญานุศาสตร์ผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีเป็นประธานพร้อมกันนี้นะคะผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีประธานแม่บ้านมหาดไทยสมาชิกชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดราชบุรีและกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัดราชบุรีได้ร่วมกันมอบเครื่องอุปโภคบริโภคให้แก่ผู้ต้องขังหญิงในโอกาสนี้ด้วยค่ะ องค์การบริหารส่วนตำบลห้วยไผ่นะคะได้จัดโครงการเดินวิ่งเพื่อสุขภาพและปลูกต้นไม้เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงเจริญพระชนมพรรษา แปดสิบเอ็ด พรรษา สิบสอง สิงหาคมค่ะ นายอำนวยพลักษ์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรีนะคะได้เป็นประธานในการจัดโครงการเดินวิ่งเพื่อสุขภาพและปลูกต้นไม้เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงเจริญพระชนมพรรษา แปดสิบเอ็ด พรรษา สิบสอง สิงหาคมพร้อมด้วยนายอรรถพลพลักษ์รองประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรีสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรีคณะกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลห้วยไผ่ผู้นำชุมชนชมรมกีฬาตำบลห้วยไผ่และประชาชนชาวตำบลห้วยไผ่เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้กว่า ห้าร้อย คนนายอำนวยพลักษ์เปิดเผยนะคะว่าเนื่องในปีมหามงคลที่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงเจริญพระชนมพรรษาครบ แปดสิบเอ็ด พรรษาในวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ทางองค์การบริหารส่วนตำบลห้วยไผ่ได้จัดกิจกรรมต่างๆขึ้นเพื่อเป็นการน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านมาอย่างต่อเนื่องอาทิการเดินวิ่งเทิดพระเกียรติการปลูกต้นไม้และกิจกรรมจุดเทียนชัยถวายพระพรชัยมงคลซึ่งกิจกรรมทั้งหมดนะคะก็จะจัดขึ้นตลอดทั้งวันเลยค่ะ
ออกมาเลย
เอ๊ะเบาเบานี้ออกเหรอ
ออกมาได้เนี่ยเชิญเชิญครับ ส่วน น้องๆหนูๆที่จะร่วมปลูกก็ไปด้านข้างแต่คนที่จะเป็นพื้นที่ของหมู่หนึ่ง ขวางนะก็จะได้ใช้ประโยชน์นะ ที่พี่น้องชาวตำบลห้วยไผ่เรามาร่วม จัดกิจกรรม ตั้งแต่เช้ามืดนะฮะตีห้าก็มากันแล้ว
อ๋อวันนี้นโยบายของการจัดงานวันนี้เพื่อเฉลิมพระเกียรติ
คนเยอะนะ ด้านข้างนะเลาะริมนี้ไปเลยนะครับ
พระ ราชินีนาถและก็เพื่อ
ปลูกได้นะไปจนถึงโรงกองน้ำฮะโรงประปานะ
เสริมสุขภาพของชาวตำบลห้วยไผ่เพื่อเดินวิ่งให้มีพละกำลังที่อนามัยที่สมบูรณ์ครับ แล้วก็วันนี้ก็มีการจัด เริ่มแต่แต่ หกโมงเช้าเราได้เดินวิ่งเพื่อสุขภาพมาปลูกต้นไม้ที่บริเวณจากอบตห้วยไผ่นะครับมาปลูกต้นไม้ที่บริเวณที่จะสร้างที่ทำการอบตแห่งใหม่นะครับบริเวณเขาขวางหมู่ที่หนึ่ง เมื่อปลูกเสร็จ
อ่ะนะ แล้วลงไปแล้วทานข้าวกันก่อนนะครับ
เราก็ ตอนเย็นเราก็มีนะครับ
ทานข้าวกันก่อนนะ
พิธีถวายพระพรชัย
มีอาหารอยู่เต็นท์ด้านล่างนะครับ
ณ ที่บริเวณตลาดนัดกำนันออสหน้าวัดห้วยไผ่ของเราครับ
ให้ไปรับอาหารทานก่อนที่จะกลับนะครับ
เวลาประมาณหนึ่งทุ่มตรง ถือว่าเป็นเซตอันเสร็จพิธีครับครับผม
อย่าเพิ่งรีบกลับนะทานอาหารก่อน
ในส่วนในส่วนของเอ่อ
นะเป็นอาหารที่เราเตรียมไว้ให้นะ
ปีต่อ มีนโยบายที่จะจัดกิจกรรมแบบนี้ต่อไปไหม
ตรงเต็นท์ด้านล่างเมื่อปลูกต้นไม้เสร็จแล้วก็ลงไปทานอาหารด้านล่างได้เลยนะครับ
ในปีต่อไป นโยบายก็จะ จัดให้ดีกว่านี้อาจจะมีการวิ่งวิ่งมินิมาราธอนจัดเป็นภาพรวมโดยจะร่วมกับทาง
ก็ในโอกาสนี้ขอบคุณ พี่น้องชาวตำบลห้วยไผ่ทุกท่านนะที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้
จังหวัด ทางอบจ โดยท่านสจอรรถพลจะร่วมประสานงานตรงนี้ด้วยนะครับได้โดยจะของงบประมาณเพิ่มเติมจากท่านนายกวันชัยเข้ามาร่วมให้จัดยิ่งใหญ่ขึ้นครับครับผม
นะครับในนามองค์การมหาส่วนตำบลห้วยไผ่ ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้าน ชมรมกีฬาตำบลห้วยไผ่นะได้ จัดกิจกรรมในวัน ถ่ายรูปร่วมกันหน้าพระบรมสาธิสลักษณ์นะครับ
ไปดูกันที่การแข่งขันกีฬาเซปักตะกร้อนะคะไทยแลนด์ลีกค่ะครั้งที่ สิบสอง ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ทัพหวายมังกรไฟราชบุรีเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของหมูป่าเขี้ยวตันนครปฐมนะคะซึ่งเป็นอดีตแชมป์แปดสมัยก่อนที่มังกรไฟราชบุรีจะเอาชนะไปแบบสุดมัน สองต่อหนึ่ง ทีมค่ะ ไปดูกันที่การแข่งขันเซปักตะกร้อไทยแลนด์ลีกครั้งที่ สิบสอง ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะคะมังกรไฟราชบุรีเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของหมูป่าเขี้ยวตันนครปฐมเมื่อวันที่ สิบ สิงหาคมที่ผ่านมาที่สนามกีฬาจังหวัดราชบุรีเกมนี้ถือว่าเป็นเกมที่มีความหมายของทั้งสองทีมมากนะคะเพราะหากเกมนี้ราชบุรีสามารถเก็บชัยชนะได้ก็จะก้าวขึ้นบัลลังก์คว้าแชมป์ตะกร้อไทยแลนด์ลีกฤดูกาลนี้ไปครองอย่างไม่เป็นทางการเริ่มทีมกอค่ะเป็นขุนหวายมังกรไฟที่อุดมไปด้วยผู้เล่นทีมชาติเดินหน้าอาศัยเชิงหวายที่เหนือกว่าทั้งลูกเสิร์ฟและลูกฟาดเอาชนะนครปฐมไปก่อนนะคะสองต่อศูนย์เซต สิบห้าต่อหก และ สิบห้าต่อแปด เริ่มทีมขอทำให้นครปฐมต้องจัดชุดใหญ่ลงสู้ศึกในครั้งนี้ค่ะซึ่งนำโดยเป็กปืนโต เปิดฉากทีมขออย่างเข้มข้น ต่างฝ่ายต่างทำแต้มกันอย่างสนุกและสุดมัน ก่อนที่ทีมเยือนจะเอาชนะ สองต่อศูนย์ เซต สิบห้าต่อเก้า และ สิบห้าต่อสิบ ส่งผลให้ทีมเยือนตีเสมอขึ้นมาเป็น หนึ่งต่อหนึ่ง ทีม ต้องไปตัดสินกันที่ทีมคอค่ะ ในทีมคอเจ้าถิ่นราชบุรีนะคะ ก็จะต้องส่งผู้เล่นหลักอย่างธนวัฒน์ชุ่มเสนาลงเสิร์ฟ ประเสริฐผ่องพึ่งลงฟาด ด้านนครปฐมก็ส่งณัฐพร ไกลวัน ยืนแบ็กนะคะ โดยมีเจ้าบีอนุวัฒน์ชัยชนะ และธีรศักดิ์ท้นขัดเป็นคู่หน้า เริ่มเกมในเซตแรกช่วงต้นเกมเป็นไปอย่างเข้มข้นค่ะ ต่างฝ่ายต่างผลัดกันทำแต้มอย่างดุเดือด แต่เป็นเจ้าถิ่นนะคะที่เสิร์ฟได้เฉียบขาดกว่าทำให้เอาชนะไปก่อน สิบห้าต่อเจ็ด ทำให้ทางนครปฐมต้องปรับแผนเอาเจ้าเอ็กซ์ประเวศอินทรา อดีตแบ็กทีมชาติไทย ซึ่งก็เป็นรุ่นราวคราวเดียวกับสืบศักดิ์นะคะลงมาเสิร์ฟแทนณัฐพล แต่สถานการณ์ของนครปฐมก็ยังไม่ดีขึ้นค่ะ ขณะที่ราชบุรีก็นำห่างออกไปอยู่ที่ สิบสองต่อเก้า ก่อนจะเอาชนะไปด้วยสกอร์ สิบห้าต่อเจ็ด ส่งผลให้ราชบุรีเฉือนเอาชนะนครปฐม สองต่อหนึ่ง ทีม พร้อมกับผงาดคว้าแชมป์ตะกร้อไทยแลนด์ลีกครั้งที่ สิบสอง ไปครอง อย่างไม่เป็นทางการนะคะ ถึงแม้จะเหลือการแข่งขันอีกเพียง สอง นัดก็ตาม เนื่องจากมีคะแนนนำห่างจากม.กรุงเทพธนบุรี ทีมอันดับ สอง ถึง สี่ แต้มค่ะ และเซตที่ดีกว่าเยอะ ทำให้ชัยชนะครั้งนี้ ถือเป็นการคว้าแชมป์ครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของสโมสรอีกด้วยค่ะ ยังอยู่กันที่กีฬานะคะ ไปดูกันที่การแข่งขันกีฬาฟุตบอลศึกโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีก สองพันสิบสาม ค่ะ ราชันมังกรราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี นะคะ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโลมามหาภัย พัทยายูไนเต็ด ก่อนที่ราชบุรีจะคว้าสามแต้มในบ้านได้สำเร็จค่ะ เมื่อวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เวลา สิบแปด นาฬิกานะคะ ที่สนามกีฬากลางจังหวัดราชบุรี นัดนี้ค่ะ เป็นการพบกันระหว่างราชันมังกรราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี ทีมอันดับ สิบสี่ ของตาราง เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนโลมามหาภัยพัทยายูไนเต็ด ทีมอันดับ สิบเจ็ด ของตารางนะคะ เปิดฉากเกมมาได้แค่ ยี่สิบ นาทีแรกเท่านั้นค่ะ เจ้าถิ่นก็มาได้ลูกจุดโทษจากจังหวะที่ธีรยุทธ์ดวงพิมายทำฟาวล์ดักลาสกาเดโซ ล้มลงในกรอบเขตโทษก่อนที่ดาวยิงบาเซเลียนจะลุกขึ้นมาสังหารไม่พลาดทำให้ราชบุรีขึ้นนำไปก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์จากนั้นในนาทีที่ ยี่สิบเจ็ด สถานการณ์ของพัทยายูไนเต็ดก็เลวร้ายลงไปอีกค่ะเมื่อธีรยุทธ์ดวงพิมายไปเสียบสกัดเอกลักษณ์ทองกฤษอย่างน่าเกลียดผู้ตัดสินชูใบเหลืองเป็นใบที่สองและเป็นใบแดงไล่ออกจากสนามส่งผลให้ทีมเยือนเหลือผู้เล่นเพียงสิบคนเท่านั้นจบเกมในครึ่งเวลาแรกนะคะเจ้าบ้านขึ้นนำไปก่อนค่ะหนึ่งประตูต่อศูนย์เข้าสู่ช่วงครึ่งเวลาหลังนะคะราชันมังกรราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี ค่ะช่วยความได้เปรียบทำประตูตีห่างขึ้นมาเป็นสองประตูต่อศูนย์จากความยอดเยี่ยมของเอกลักษณ์ที่พาบอลแหวกแนวรับทีมเยือนเข้ามาในกรอบเขตโทษก่อนจ่ายให้จอห์นโอเบกอนยิงเข้าประตูพัทยายูไนเต็ดราชบุรีออกนำอีกครั้งสองประตูต่อศูนย์ค่ะจากนั้นในนาทีที่ หกสิบเจ็ด นะคะเจ้าถิ่นมาได้จุดโทษลูกที่สองในเกมนี้นะคะหลังจากที่ศิรชัดปรีดาบุญนายทวารทีมเยือนไปรวบจางฮิวยองล้มลงในกรอบเขตโทษสุดท้ายก็เป็นโคเซ่หลุยค่ะตัวสำรองซัดเข้าไปช่วยให้ทีมหนีขาดเป็นสามประตูต่อศูนย์จบเกมการแข่งขันนะคะราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี ค่ะเป็นฝ่ายถล่มพัทยายูไนเต็ดไปด้วยสกอร์สามประตูต่อศูนย์เก็บสามแต้มสุดท้ายสำคัญไว้ได้สำเร็จค่ะ มาถึงช่วงสุดท้ายของการรายงานสถานการณ์ข่าวประจำวันแล้วนะคะหากคุณผู้ชมพลาดโอกาสในการรับชมข้อมูลข่าวสารที่ออกอากาศไปแล้วนั้นคุณผู้ชมสามารถรับชมและอ่านข่าวสารย้อนหลังได้นะคะคลิกไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอช ซี ที วี ทู ยู ดอท คอม แหล่งรวบรวมข้อมูลข่าวสารเลขหนึ่งช่องทางค่ะที่ช่องทางของ Facebook คลิกไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เอช ซี ที วี นิวส์ เพียงเท่านี้คุณผู้ชมก็สามารถรับชมและอ่านข่าวสารที่ออกอากาศไปแล้วย้อนหลังได้เช่นกันค่ะเช่นเคยนะคะสำหรับท่านที่ต้องการสมัครเป็นสมาชิกกับบริษัทหัวช้างเคเบิลบอร์ดแบนด์จำกัดหรือ HCTV ของเรานะคะติดต่อสอบถามรายละเอียดพื้นที่ให้บริการและรายละเอียดต่างๆได้ค่ะที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สาม สอง สาม หนึ่ง ศูนย์ สอง หก สอง หมดเวลาของการรายงานข่าวแล้วนะคะดิฉันกาญจนาสิมาและฝ่ายข่าว HCTV ทุกคนต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ในช่วงต่อไปสวัสดีค่ะ